ครับรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีนะครับโปรเจกต์ปี 2565 เป็นต้นไป
เกมฟุตบอลสุดมันอันยาวนานสู่ตำนานบทใหม่ยิ่งเร้าใจ สุดยอดแห่งความยิ่งใหญ่บอลถ้วยเมืองไทยที่ผู้คนไทยทามความมันมีให้เต็มร้อยความเร้าใจท่วมทนล้นสนามแฟนฟุตบอลต่างรอคอยติดตามใครจะเป็นเจ้าสนามครองถ้วยแห่งศักดิ์ศรี มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง ที่ทุกคนได้เข้าถึงที่ทุกทีมได้แข่งขัน วันแห่งเกมของพวกเรา โตโยต้าลีกครับ ความใฝ่ฝันนั้นอยู่ในฝีเท้าความเร้าใจเริ่มเมื่อก้าวสู่สนามทั้งนักบอลทั้งนักเชียร์เฝ้าติดตามสุดยอดแห่งสยามประจำทัวร์นาเมนต์นี้ ประตูแห่งความมุ่งมั่น คือรางวัลแห่งเกียรติและศักดิ์ศรี รวมผู้คนก้าวไปสู่สามัคคีประชันมิตรไมตรีรวมสร้างสรรค์สังคมไทย มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง ที่ทุกคนได้เข้าถึงที่ทุกทีมได้แข่งขัน วันแห่งเกมของพวกเรา โตโยต้าลีกครับ โตโยต้าลีกครับ
จบไปแล้วครับ 90 นาทีที่สนามซูซูกิสเตเดียมครับ ก็เป็นชัยชนะของ FC ภูเก็ตครับ 3-2 รวมผล 2 นัดครับ 4-3 FC ภูเก็ตครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับกัปตันทีมของ FC ภูเก็ตครับวิราชโรจน์จันเต็ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีใจด้วยครับ เป็นยังไงครับ เกมวันนี้โอ้โหถือว่ากดดันตลอด 90 นาทีเลย
อ๋อก็เกมวันนี้ถือว่าน้องๆทุกคนช่วยกันเล่นเต็มที่ครับแล้วก็เป็นชัยชนะนัดแรกของทีม FC ภูเก็ตที่ชนะนอกบ้านนะครับ
ครับ เป็นไงครับ กลับมาเยือนถิ่นชลบุรีอีกครั้ง หลังจากที่เคยอยู่กับพัทยา ตื่นเต้นไหมครับ
ก็ไม่ตื่นเต้นครับก็รู้สึกยินดีที่ ได้กลับมาเยือนอีกครั้งครับ
คิดว่าอนาคตครับกับ FC ภูเก็ตเนี่ยจะก้าวไปขนาดไหนในศึกโตโยต้าลีกครับ8ทีมสุดท้ายแล้วตอนนี้
เราก็หวังนัดต่อนัดไปเรื่อยๆครับไม่ได้หวังอะไรมากมายก็คือถ้านัดแรกดีนัดต่อไปเราก็หวังไปเรื่อยๆครับ
ในลีกนะครับดิวิชั่น1ตอนนี้มีลุ้นไหมครับ
ก็คือ เราขอทำผลงานให้ดีก่อนดีกว่าครับตอนนี้ยังหวังอะไรได้ไม่มากครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
รอบด้วยสกอร์รวม2-1และ ตรัง FC ครับเสมอกับพัทลุง FC ครับ1-1